สามีคนเดียวมี้พิศมัยแต่งครั้งเดียวจำทั้งชีวิต เชื่อว่าหลายคนต้องรู้จักเธอกันอย่างดีแน่นอนสำหรับนักแสดงหญิงรุ่นใหญ่อย่างพิศมัย วิไลศักดิ์ เธอได้เป็นนักแสดงชาวไทยและเป็นครูสอนศิลปะการแสดง เจ้าของฉายา มีผลงานแสดงภาพยนตร์ประมาณ 300 เรื่อง พิศมัย วิไลศักดิ์ ก็ได้รับการยกย่องให้เป็นศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดงภาพยนตร์และละครโทรทัศน์ ประจำปีพุทธศักราช 2553 พิศมัย วิไลศักดิ์ เกิดเมื่อวันที่ 7 ธันวาคม พุทธศักราช 2482 เกิดที่สุเหร่าย่านบางลำพูกรุงเทพมหานคร บิดาชื่อนายงวนวิไลศักดิ์ อาชีพพ่อค้า มารดาชื่อนางปุยวิไลศักดิ์ กำพร้าตั้งแต่เด็ก ได้รับการเลี้ยงดูในวังหลวงโดยครูจำเรียงพุทธประดับ ศิลปินแห่งชาติ ระหว่างปีพุทธศักราช 2494 ถึง 2498 พิศมัยจบการศึกษาจากโรงเรียนบำรุงวิทยา และวิทยาลัยนาฏศิลป์กรมศิลปากร และต้องขอบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงที่อยู่ในวงการมาหลายปี สำหรับพิศมัย วิไลศักดิ์นั่นเองค่ะพิศมัยเริ่มแสดงละครเรื่องราชาธิราช ขณะนั้นอายุ 10 ปี แสดงเป็นตัวทหารยืนเสาธรรมดา ที่โรงละครเก่าติดกับกำแพงมหาลัยธรรมศาสตร์ ต่อมาได้เป็นดาราประจำโรงเรียนนาฏศิลป์ พิศมัยได้แสดงเป็นนางเอกละครเรื่อง แว่นแก้ว ในขุนช้างขุนแผน ตอนพายเพชรพายบัวออกศึก ในปีต่อมาได้แสดงเป็นพระเอกโดยแสดงเป็นพระสัง ตอนหาปลา หลังจากนั้นเริ่มมีชื่อเสียงในการรำฉุยฉายพราหมณ์เป็นที่ขึ้นชื่อ พิศมัย วิไลศักดิ์ แสดงภาพยนตร์เรื่องแรกโดยการชักนำของนักเขียนชื่อดัง ครูศักดิ์เกษมหุตาคม อิงออน เมื่อพุทธศักราช 2501 เป็นนางเอกเรื่องการะเกด คู่กับลือชัยนฤนาถ และชนะศรีอุบล เป็นที่รู้จักจากฉากรำฉุยฉายในเรื่อง ภาพยนตร์ฉายติดต่อกันประมาณ 2 เดือน ทำรายได้มากกว่า 2 ล้าน นับเป็นภาพยนตร์เรื่องหนึ่งที่ทำให้อุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทยเฟื่องฟู และได้แสดงภาพยนตร์ต่อมาอีกประมาณ 300 เรื่อง ได้แสดงทุกบทบาทและทุกเรื่องที่ได้แสดงได้รับความนิยมจากผู้ชม จนเชิดทรงศรีตั้งฉายาให้ว่าดาราตังล้าน ผลงานที่มีชื่อเสียงได้แก่เรื่อง สองฝั่งฟ้า ดัชนีนาง จำเลยรัก ดวงตาสวรรค์ โนรา ในจำนวนหลายเรื่องที่พิศมัยได้ใช้ความสามารถพิเศษในการรำไทย รับบทรำในเรื่องด้วย เช่นโนรา เมขลา สีดา หนึ่งนุช ค่าของคน สักขีแม่ปิง ในปีพุทธศักราช 2504 ได้ขับร้องเพลงหนาวตัก เป็นเพลงประกอบในภาพยนตร์เรื่อง ดัชนีนาง ประพันธ์คำร้องโดยครูสมานกาญจนพลิน และครูศักดิ์เกษมหุตาคมอิงออน ต่อมาได้แสดงอีกกว่า 200 เรื่อง ระยะหลัง พิศมัย วิไลศักดิ์หันมารับงานแสดงละคร และเป็นครูสอนศิลปะการแสดงให้กับนักแสดงรุ่นหลัง และได้รับยกย่องให้เป็นศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดงภาพยนตร์และละครโทรทัศน์ ประจำปีพุทธศักราช 2553 พิศมัย วิไลศักดิ์ สมรสกับผู้กำกับภาพยนตร์ สุพรรณ พามพันธ์ และไม่มีลูกด้วยกัน ชื่อจริงพิศมัยฉายาในวงการดาราเงินล้าน ผลงานแสดงภาพยนตร์ประมาณ 300 เรื่อง ขณะนั้นอายุ 10 ปี เริ่มแสดงละครเรื่อง ราชาธิราช แสดงเป็นตัวทหารยืนเสา และเริ่มการแสดงภาพยนตร์เรื่องแรก